จอดแล้วไปนอนที่เดิมไปจอดที่เดิมนอน กินอาหารอิ่มแล้วก็ไปนอนที่เดิม เดี๋ยวมันกัดมือขาดนะ เอาให้กินนะให้ป้อนอาหารนะพันนะป้อนอาหารนะ มันเล่นกับพันด้วย พันป้อนอาหารนั่นเหรอ เดี๋ยวพันกัดตูดปลาฉลามเลย พันมาเที่ยวอุโมงค์ปลาฉลามอายุ6 ขวบ 10 เดือน 25 ตุลาคม ปลาอะไรอะพันนี่ปลาอะไรตัวส้มๆปลาอะไร ปลาอะไรอะ
ลูกปลาลูกคนนั้น ไปไหนต่อ อยากไปแล้ว
ไปเดี๋ยวไป ไปดูจระเข้ไปกินจระเข้กันข้างนอก โมงปลาฉลาม พันมาดูปลาฉลามที่สุพรรณ แสดงปลาฉลามมี เฉพาะ บ่าย 2 โมงของทุกวัน
ไปแล้วเหนื่อย
มาตรงนี้แล้วมาถ่ายตรงนี้ก่อน มาถ่ายตรงนี้ก่อนแม่ถ่ายตรงนี้ก่อน นี่สวยจังเลย อือหือ